เพื่อนๆรู้ไหมคะว่านอกจากมนุษย์และไดโนเสาร์ มีสิ่งมีชีวิตจำพวกหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่ แปลกประหลาดและน่ากลัว ซ่อนอยู่ในมิติหรือจักรวาลคู่ขนานกับโลกเราเนี่ยแหละค่ะ ตามที่ทุกคนถามถึง วันนี้เราจะมาโฟกัสที่ Secure Contain and Protect หรือที่เรารู้จักกันในนาม SCP สิ่งมีชีวิตสุดสยองที่เกิดมาจากความผิดปกติที่ลึกลับ พวกมันมีภารกิจเป็นของตัวเอง และพวกมันถูกควบคุมโดยสถาบัน SCP
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Scary Top List พบกับนิตาและก็หนูดีในรายการจัดอันดับความน่ากลัวประจำสัปดาห์ของเพื่อนๆกันค่ะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง สิบ สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่และก็น่ากลัวถึงขีดสุดของจักรวาล SCP กันค่ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มนับถอยหลังกับความมหึมาแบบนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ
อันดับ สิบ SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด Aquatic Horror เจ้าตัวนี้มันถูกขนานนามว่าเป็นสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่น่ากลัว ความยิ่งใหญ่ของมันถูกปกปิดเอาไว้อย่างดี มีเฉพาะบุคลากรคลาสดีเท่านั้นที่รู้ จากการสัมภาษณ์ผู้ที่รับรู้การมีตัวตนของเจ้า SCP หนึ่งหนึ่งสองแปด นี้ ต่างพูดว่าพวกเขาถูก teleport ไปยังมหาสมุทรอันใหญ่เวิ้งว้าง และมีอาการแปลกๆที่หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องสัมผัสกับน้ำแทบจะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำหรือแม้แต่อาบน้ำ และเมื่อพวกเขาโดนน้ำไปทั้งตัว ก็จะจมลงไปเองไม่ว่าน้ำจะตื้นขนาดไหน และกลับมารู้สึกตัวอีกทีด้วยความตื่นตระหนกเหมือนถูกอะไรไล่ล่ามา อาการนี้สามารถรักษาได้ด้วยการลบความทรงจำแบบ C ค่ะ
อันดับที่ เก้า SCP เจ็ดสองสอง ยอร์มันแกนเดอร์ ยอร์มันแกนเดอร์สูงถึง เจ็ดจุดสี่ห้า ไมล์เลยนะคะ มันเป็นงูบกค่ะ ที่มีขนาดความยาวและเส้นรอบตัวที่ใหญ่อย่างน่าเหลือเชื่อเลย มันขดตัวอยู่ในอุโมงค์ใต้พื้นโลกที่ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง และก็หลับไหลมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ เพื่อนๆต้องดีใจที่มันหลับนะคะ เพราะด้วยขนาดความมหึมาของ SCP เจ็ดสองสอง เนี่ย มันอาจเป็นภัยคุกคามต่อเมืองใกล้เคียงหรือว่าโลกของเราได้เลยนะ หากว่ามันตื่นขึ้นมาอ่ะ เพราะมันจะทำให้พื้นผิวของโลกเนี่ยแตกออกหรือที่แย่เลยกว่านั้น โลกอาจจะถูกมันรัดจนแตกไปเลยก็ได้ แถมผิวของมันเนี่ยยังหลั่งสารพิษออกมาได้อีกด้วยค่ะ
อันดับ แปด SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ สอง เจ้าสัตว์ประหลาดนี้มันไม่มีชื่อเต็มค่ะ แต่มีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันว่าแองจี้ ตัวมันมีลักษณะคล้ายกับปลาไหลขนาดใหญ่เกือบ ยี่สิบ ไมล์เลยทีเดียว มันดูยิ่งใหญ่น่ากลัว เพราะมีอวัยวะที่งอกออกมาจากลำตัว สิบสาม ชิ้น ที่ดูแล้วลักษณะเหมือนหนวดของปลาหมึก มีความยาวถึง หกสิบ เมตร และปากของมันนะคะ ลึกถึง สาม กิโลเมตรมันชอบทำลายล้างด้วยการสร้างกระแสน้ำวน และพายุเฮอริเคนระดับ ห้า เลยนะคะ ปล่อยคลื่นแสงอันทรงพลัง และเปลวไฟสีน้ำเงิน กลืนกินเหยื่อที่เข้าใกล้มันด้วยการใช้หนวดยึดเรือ และฉีกออกเป็นชิ้นๆ เจ้า SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ สอง มีความทนทานสูงมาก เราจะต้องใช้ SCP สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่ง มาควบคุมมันเท่านั้นนะ
ต่อมาที่อันดับ เจ็ด กับ SCP หนึ่งห้าสี่แปด The Hateful Star ชื่อของ SCP หนึ่งห้าสี่แปด นี้แปลว่าดวงดาวแห่งความเกลียดชังค่ะ ไม่รู้มันไปสะสมความเกลียดอะไรมาจากไหนนะคะ โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตมันเกลียดทุกสายพันธุ์เลยก็ว่าได้ แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือมันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาในระบบสุริยะของเราค่ะ และก็เป้าหมายของมันเนี่ยก็คือมาเพื่อทำลายล้างโลก เจ้า SCP หนึ่งห้าสี่แปด เนี่ยมันสูงถึง ยี่สิบสอง ไมล์เลยนะคะ แล้วลองคิดดูสิคะว่าถ้ามันเนี่ยชนเข้ากับโลกเราจังๆเนี่ย โลกเราจะเหลืออะไรอะ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะคะ เขาบอกว่ามันยังอยู่ห่างจากโลกนี้อีกถึง ยี่สิบสี่ ปีแสงเลยค่ะ นิตาหวังว่าพวกเราเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ถึงวันที่มันมาชนโลกนะคะ
มาต่อกันที่อันดับ หก ค่ะกับ SCP หนึ่งหนึ่งเก้าสาม Buried Giant ถ้าจะมองจากความแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับระดับอื่นๆแล้ว เจ้า SCP ตัวนี้น่าจะดึงความสนใจเพื่อนๆได้ค่ะ เพราะมันเป็นเหมือนยักษ์ที่ไม่สามารถระบุเพศได้ถูกฝังอยู่ใต้ดิน แขนที่มีพันธุกรรมผิดปกติโผล่ออกมา และที่โผล่มาข้างนอกนั้นมีแค่แขนนะคะเมื่อส่องกล้องแล้วแขนนี้ยาวไปอีกประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร มีข้อต่อเว้นระยะทุก สี่ กิโลเมตร ปรับตามความโค้งของท่อระบายน้ำที่ลึกลงไปอีก ยี่สิบหก กิโลเมตร สงสัยกันใช่ไหมคะว่าเจ้าแขนเนี้ยมันยื่นออกมาทำอะไร บอกให้ค่ะ มันมากดโทรศัพท์ค่ะ
อันดับที่ ห้า SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค Dread Devourer SCP ตัวนี้สูงมากค่ะ สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไมล์ โอ้โห ซึ่งมันเป็นเทพเจ้าในสมัยโบราณที่ชั่วร้าย และก็ต้องการกลืนกินโลก แต่มันถูกกักขังไว้ในอีกมิติหนึ่ง มันมีความหิวโหยยังไม่รู้จักพอ ซึ่งทำให้มันเนี่ยกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย จนมันได้รับฉายาว่านักเขมือบค่ะ เอ๊ะ หรือว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ขนาดตัวของมันใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ และเมื่อ SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค พยายามที่จะทำลายล้างโลกเนี่ย มันก็เลยโดนเอาห่วงเนี่ยค่ะ ตอกข้างหลังเอาไว้เพื่อล่ามมันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีตะขอถึง เจ็ด ตัวนะคะ ฝังอยู่ที่หลังของมัน ซึ่งคล้องเอาไว้ด้วยโซ่อีก เจ็ด อัน แล้วก็ผูกเอาไว้กับเสาทั้ง เจ็ด อีกทีนึงค่ะ ซึ่งเขาคาดเดากันว่าหากวันไหน SCP สองสามหนึ่งเจ็ด เค เนี่ยหลุดออกมาจากโซ่เหล่านี้ได้แล้วก็จุดจบของโลกคงมาถึงอย่างแน่นอนเลย
มาที่อันดับ สี่ กันแล้วค่ะ SCP สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ้า SCP ตัวนี้เป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่คล้ายปลาไหลมอเร่ มันมีความยาวเต็มที่ที่ระบุไม่ได้ แต่มันถูกประมาณได้ว่าอยู่ระหว่าง หกร้อยถึงเก้าร้อย กิโลเมตร หัวของมันมีขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองจุดห้า เมตร และลำตัวมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เมตร ทีมนักวิจัยค้นพบ SCP สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ในปี หนึ่ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ช่วงเวลาการตามหาชาวประมงที่หายไปนอกชายฝั่งอินเดีย มันถูกตั้งชื่อรหัสว่าอนาชีชา ผู้กินความคิด เพราะมันไม่ได้แค่กินเหยื่อเท่านั้น แต่มันผลิตสารกัดเซาะจิตใจของทุกคนที่สัมผัสมันด้วยค่ะ
มาถึงอันดับที่สามแล้วกับ SCP สองสามหกสองหนึ่ง ค่ะ บางคนเข้าใจว่า SCP สองสามหกสองหนึ่ง คือดาวเคราะห์ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ดาวเคราะห์ค่ะทุกคน แต่ว่ามันคือสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนกับแมงกะพรุน แล้วก็เป็นแมงกะพรุนตัวใหญ่ยักษ์ที่สุดในโลกด้วยนะคะ ที่ใหญ่ถึง ห้าร้อยห้าสิบเก้า ไมล์ค่ะ ตัวมันใหญ่เท่ากับดาวเคราะห์เลยนะคะ ตายแล้ว แถมมันก็ยังมีหางที่ยืดออกมาถึง สิบสาม เส้นเลยนะคะ และยังฉายแสงสีน้ำเงินได้อีกด้วย SCP สองสามหกสองหนึ่ง เนี่ยค่ะ มันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยการยืดและก็หดตัว ยืดและก็หดตัวแบบนี้ค่ะ แต่สบายใจได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า SCP สองสามหกสองหนึ่ง เนี่ย นั้นไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตบนโลกในเวลานี้ค่ะ
ไต่ระดับมาที่อันดับสองกันแล้วค่ะกับ SCP หนึ่งหกเก้า ลาเวียธาน เหล่ากะลาสีได้ขนานนามมันว่ามันเป็นลาเวียธาน สัตว์น้ำขนาดใหญ่ และถูกนักวิจัยสันนิษฐานว่าไม่น่าจะมีอะไรกักกันมันได้ เพราะขนาดของมันที่ประมาณได้ถึง สองพัน กิโลเมตร และอาจจะถึง แปดพัน กิโลเมตรก็ได้ โอ้โห คาดว่าการมีอยู่ของมันก็ตั้งแต่ก่อนยุคแคมเบรียนซะอีก ก็ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีนะ ทีมนักวิจัยยังไม่สามารถระบุตำแหน่งของมันได้อย่างแน่ชัด แต่มันถูกพบจากภาพถ่ายทางดาวเทียมแถวมหาสมุทรแอตแลนติก ตอนที่เห็น SCP ตัวนี้มันน่าจะกำลังหลับอยู่ เพราะว่ามันไม่เคลื่อนไหวเลยค่ะ มันปล่อยตัวไปตามกระแสน้ำ และหายใจทุกๆสามเดือนค่ะ ข้อมูลมีประมาณนี้นะคะ เพราะ ยู เอส เอส และ NASA ร่วมมือกันเพื่อที่จะปกปิดข้อมูลส่วนนี้ไปแล้วค่ะ
และแล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งค่ะ กับ SCP หนึ่งเจ็ดเก้าห้า The Star Worm The Star Worm เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าโลกไม่รู้ตั้งกี่เท่าเลยนะคะ ขนาดของมันก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันหกสิบแปด ไมล์ค่ะ มันคือกี่เท่าของโลกกันแน่เนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันเนี่ยใช้เทคโนโลยีอะไรนะคะในการขับเคลื่อน มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเกินกว่าที่เทคโนโลยีของมนุษย์เราในปัจจุบันเนี่ยจะสามารถทำได้ซะอีกค่ะและก็ไม่มีใครทราบสาเหตุอีกว่า The Star Bomb เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ แต่มันมักจะสร้างดาวดวงอื่นๆขึ้นมาเพิ่ม โดยใช้เศษซากที่ลอยอยู่ในอวกาศ แล้วก็เอามารวมกันให้กลายเป็นดาวดวงใหม่ได้อีกด้วยค่ะ
สิบ SCP ขนาดยักษ์แต่ละตัวที่เล่ามานะมันใหญ่มหึมามากจนตกใจเลยล่ะค่ะ แถมหลายๆตัวมีภารกิจทำลายล้างโลกซะด้วย ถ้ามันโผล่มาจริงๆ มนุษย์อย่างเราจะสู้กับมันยังไงล่ะคะเนี่ย เพื่อนๆมีวิธีรับมือกับ SCP เหล่านี้บ้างไหมคะ ถ้ามีแล้วก็ แวะคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะ
นิตาเชื่อว่าเพื่อนๆต้องมีวิธีคูลๆเอาไว้รับมือกับเหตุการณ์แบบนี้แน่เลย รออ่านเลยนะคะ ใครที่ชอบเรื่องราวที่ฟังแล้วอึ้งอาปากค้างพวกกับขนลุกไปด้วยแบบรายการ Scary Top List ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นิตาหนูดีและรายการ Scary Top List ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ